เป็นไปตามคาดอย่างที่กำหนดไว้นะคะคุณผู้ชมดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 3 แจกทันสงกรานต์หรือไม่ วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ ชัดเจนจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ ในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจล่าสุดค่ะ ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจากคุณอนุวัฒน์จัดให้เดินหน้าอย่างไรแจกทันไหมและจะแจกเมื่อไหร่แจกอย่างไร เป็นเงินสดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะเอาละค่ะเป็นไปตามคาดค่ะดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่3ล่าสุดนะคะ16 ปีถึง 20 ปีแจกไม่ทันสงกรานต์นี้นะคะ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันในการทดสอบระบบนะคะในการจ่ายเงินหรือว่าการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะทั้งเฟสที่3นะคะที่มีการทดสอบระบบวันนี้ทดสอบระบบผ่านฉลุย
ซึ่งการทดสอบระบบในครั้งนี้นะคะจะเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งการแจกเงินในเฟสที่3สำหรับเงินหมื่นในกลุ่มวัยรุ่นก่อนอายุ 16 ปีถึง 20 ปีซึ่งจะมีผลในเรื่องของระบบกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะเชื่อมโยงไปในส่วนของเฟสที่ 4 แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยทำให้พี่น้องประชาชนนะคะที่อยู่ในเฟสที่ 4 ค่ะช่วงอายุ 21 ปีถึง 59 ปีร่วมแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้านะคะงบประมาณตอนนี้พร้อมแล้วเตรียมที่จะแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าระบบก็มีการทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่มีปัญหาผ่านฉลุยค่ะคุณผู้ชมทำให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แจ้งชัดถึงประเด็นนี้ว่ามีการทดสอบระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เตรียมที่จะเดินหน้าตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีการวางไว้นะคะซึ่งในส่วนของไตรมาสที่3ค่ะยืนยันว่าการแจกเงินที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่าจะแจกเงินให้ทันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับเงินหมื่นในกลุ่มวัยรุ่นยืนยันว่าตอนนี้นะคะไม่ทันแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจะต้องมีการทดสอบระบบมีการรองรับระบบในการใช้จ่ายที่ผ่านการรายงานเบื้องต้นแล้วก็มีการพัฒนาระบบให้เป็นระบบที่มีการเสถียรแล้วก็ใช้จ่ายแบบไม่มีสะดุดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นชัดเจนนะคะคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แจ้งชัดนะคะว่าในส่วนของเฟสที่3เนี่ยแจกไม่ทันในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่มาแน่นอนในไตรมาสที่2ก็คือเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมเดือนมิถุนายนนี่แหละค่ะอย่างไรก็ตามเงินก็จะต้องถึงมือพี่น้องประชาชนในส่วนของคนที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในเฟสที่2ซึ่งเป็นเด็กที่มีอายุ16ปีถึง20ปีประมาณ 2.7 ล้านคนก่อนเป็นอันดับแรกที่จะได้รับการเติมเงินนะคะนอกจากนี้ค่ะยังส่งผลถึงพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะช่วงอายุ 21 ปีถึง 59 ปีแล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะก็เตรียมความพร้อมที่จะเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งในส่วนของวิธีการใช้จ่ายก่อนหน้านี้นะคะ DGA ออกมาแจ้งชัดว่าในการทดสอบระบบจะมีการเชื่อมโยงทั้งแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็มีการเชื่อมโยงผ่านการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีการทดสอบระบบไม่มีปัญหาก็เตรียมความพร้อมที่จะเดินหน้าในเฟสถัดๆไป
ซึ่งคุณอนุวัฒน์จัดให้ออกมาแจ้งชัดถึงประเด็นนี้ด้วยนะคะ ในการใช้จ่ายแบบไหนใช้จ่ายอย่างไรต้องมีบัญชีธนาคารต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์หรือไม่ไปติดตามค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงจากคุณอนุวัฒน์จัดให้เลยค่ะ
เตรียมตัวรับเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตทำยังไง มันต้องมี 2 อย่างนี้นะครับ 1 ก็คือแอปทางรัฐ 2 ก็คือแอปของธนาคาร ธนาคารอะไรก็ได้ 1 ธนาคารทำไมผมอธิบายให้ฟังนะครับ แอปทางรัฐก็คือเป็นแอปที่จะคัดกรองว่าใครได้หรือไม่ได้ตามคุณสมบัติใช่ไหม มันก็เลยจะต้องผ่านแอปทางรัฐ แอปทางรัฐก็คือประตูที่จะเชื่อมต่อไปยังแอปของธนาคาร ธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่คุณมี พอมันเชื่อมต่อไปที่ธนาคารใดธนาคารหนึ่งแล้ว ในธนาคารนั้นมันก็จะมี ไอคอนหนึ่งไอคอนที่เป็นดิจิตอลวอลเล็ตที่รัฐเขาจะบอกเลยว่าโอนเงินที่เป็นดิจิตอลนะไม่ใช่เงินสดนะ โอนมาให้มันจะอยู่ในแอปธนาคาร แล้วก็ให้คุณไปสแกนซื้อของที่เข้าร่วมรายการนะครับไอแอปธนาคารเนี่ยมันจำเป็นต้องผูกพร้อมเพย์ไหมถามมาแล้วนะครับ ไม่ต้องผูกพร้อมเพย์ครับ แต่ในความรู้สึกผมนะ ก็ไหนๆมีแอปธนาคารและผูกพร้อมเพย์ก็ดีนะครับ เพราะว่าต่อไปสวัสดิการของรัฐต่างๆ เขาจะโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนมิฉะนั้น ถ้าเรามีไว้มันก็ไม่เสียหลายนะคำถามที่ตามมาแล้วมันจะได้สงกรานต์หรือเปล่า เผื่อใจไว้ก็ดีนะครับ เนื่องจากว่าอะไรทดลองระบบเสร็จเรียบร้อยก็จริง แต่ร้านค้าก็ยังไม่ได้ลงทะเบียน เตรียมตัวก่อนละกันสำหรับคนที่ 16 ถึง 20 แต่คนที่ 21 ถึง 59 ก็เตรียมตัวได้นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ ก็มีการให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ในเฟสที่ 3 ด้วยเช่นกัน รวมไปถึงระบบดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ทั้งผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็การจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคาร แล้วก็แอปพลิเคชันของทางภาครัฐนะคะ หรือว่าแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะคุณผู้ชมเป็นการเชื่อมต่อในการใช้จ่ายทั้งร้านค้าแล้วก็ภาคประชาชนค่ะ วันนี้มีความชัดเจนจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ดิจิ t a ลวอลเล็ตก็รอคิวละส่งเข้ามาที่ สำนักเลขาครม.แล้วนะครับก็รอคิวในการออกเฟส2เฟส3ยังไงมันก็ไม่เกินไตรมาส3เพราะว่าเม็ดเงินมันรออยู่แล้วมันก็ต้องใช้ภายในปีงบประมาณนี้นะครับกระซิบพี่ยุทธว่าผมเห็นแล้วเสร็จ แต่ว่ารอการเชื่อมต่อถูกต้อง
ระบบชำระเงินนะ
รอการเชื่อมต่อกับ กลุ่มสถาบันการเงินทั้งแบงก์และนอนแบงก์เพราะว่าเขาต้องใช้เวลาในการพัฒนาสักหน่อย
เสร็จ
เสร็จแล้วและใช้ได้
ปลายไตรมาส 2คือ
สวยงาม
ไม่เกินสิ้นมิถุนายนนะ
<laughs> พูดได้ว่าสวยงาม
สวยงามไม่เกินสิ้นมิถุนา
ครับ
ใช้ผ่านแอปต่างๆของธนาคารต่างๆที่เขาจะมีช่อง เป็นดิจิทัลวอลเล็ตเชื่อมมา
ที่ทดลองที่ทดสอบเนี่ยมันเป็นการทำผ่านทางรัฐ
ใช้ทางลัดได้โดยตรงเหรอ
สแกนใช่
เฮ้ย
ก็บอกแล้วไงบอกตั้งแต่ต้น
คุณสิริกัญญาเขาบอกไม่จริง
ก็คุณสิริกัญญาไม่ได้ประชุมกับผม
เขามีแหล่งข่าวคุณดูเขามาบอกกับผมตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าคุณจะทำทางลัดได้นี่เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะ
ไม่ใหญ่เลยครับ
เอาวันนั้นเขาถามคุณในสภาเดี๋ยวผมขอคุณอีก 3 นาที
ผม ในสภาผมพูดแล้วผมก็บอกเขาว่า
คุณยังตอบไม่ได้เลยว่ากี่โหนด
ไอ้เรื่องโหนดเนี่ยกำลังสุดท้ายมันก็ต้องเพิ่มโหนดไปเรื่อยๆโหนดนี่มันคือเรื่องบล็อกเชน มันก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆวันนี้มัน5พรุ่งนี้มันอาจจะเป็น6อีก3เดือนมันอาจจะเป็น20 30มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับมันก็ค่อยๆเพิ่มเข้ามา
อันนี้คุณจุลพันธ์ยืนว่าใช้ผ่านทางลัดได้เลย
ใช่ <laughs> ไม่เห็นแปลกเลยพี่
มี2วิธีถูกไหม
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมก็เชื่อว่าคนก็อาจจะเลือกใช้ผ่านทางแอปพลิเคชันที่คุณชิน
ก็คือธนาคารต่างๆที่มีอยู่แล้ว mobile banking อันนี้ก็แปลกำลังจะยืนยันว่านายกเนี่ยไม่ได้เข้าใจผิด
ใช่ ไม่ผิดครับเรื่องอะไรนะครับขอโทษ
นายกพูดเรื่องนี้ไง เอาว่าผ่านทางลัดไง
ใช่ครับใช่
แล้วคุณสิริกัญญาบอกนายกคงเข้าใจผิดแล้ว
ท่าน
เพราะมันจะเป็นผ่านธนาคาร
คุณสิริกัญญาคงไม่ได้เห็น ภายในมากกว่า นะครับ
อันนั้นผิดอันนั้นไม่ตรง
คุณสิริกัญญา ไม่ใช่ไม่ตรงเขาไม่ได้ประชุมกันข้างเราเขาไม่ได้เห็น
อ๋ออ่ะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า
เขาไม่ได้เห็น ครับเขาไม่ได้เห็นกับพวกผม
ฮะ
ครับ
คุณสรยุทธสุทัศนจินดานะคะ รายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอมากๆสำหรับข้อมูลข่าวสารที่นำมาให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้รอเฟส3ใครรอเฟส4กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้คลิปนี้นันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ